สลับไปดูเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นปีใหม่กันมามีความคลึกครื้นกันไปแล้วตัวเลขเศรษฐกิจพุ่งสูงขึ้นแต่ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ออกมาเปิดเผยความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนเมษายน 2567 นะครับคือเขาออกมาบอกว่าตัวเลขของเดือนเมษาเนี่ยหดตัวลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่2นะครับสะท้อนถึงความกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมของบ้านเราครับ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนะครับก็เปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือว่า CCI นะครับประจำเดือนเมษายน 2567 อยู่ที่ระดับ 62.1 ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยปรับลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 แล้วนะครับเนื่องจากความกังวลเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าแล้วก็ราคาพลังงานก็สูงขึ้นรวมถึงกระแสข่าวการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอัตราดอกเบี้ยสูงสงครามในต่างประเทศที่ยังส่งผลทางจิตวิทยาเชิงลบต่อกำลังซื้อการท่องเที่ยวการส่งออกแล้วก็การจ้างงานของบ้านเรานะครับ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยในเดือนเมษายนนะครับอันนี้ตัวเลขจะแตกต่างกันสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าตัวเลขของความเชื่อมั่นหอการค้าไทยเนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 อยู่ที่ระดับ 55.3 และเมื่อลงไปดูในรายละเอียดเนี่ยก็จะพบว่าดีขึ้นในตัวชี้วัดทุกด้านนะครับแต่ว่าปรับขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ขณะที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคหลังจากนี้จะดีขึ้นได้จากนโยบายการคลังของรัฐบาลทั้งเรื่องของงบการลงทุนการใช้จ่ายงบประมาณหากเม็ดเงินค้างท่อกว่า 300,000 ล้านบาทลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจได้เนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญและก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยจะโตอยู่ที่ 2.6% ซึ่งอีกปัจจัยที่ต้องรอก็คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับที่จะมีผลทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยกระเตื้องมากขึ้นครับ ซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับก็ยังมองว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศคือทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมองว่าน่าจะปรับเป็นรายพื้นที่หรือปรับเป็นรายกิจการมากกว่าโดยเขายกตัวอย่างด้วยนะครับอย่างเช่นจังหวัดที่มีค่าแรงสูงสุดในขณะนี้เนี่ยคืออยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่370 บาทอุตสาหกรรมหลักๆของภูเก็ตคือเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าปรับเป็น400 บาทเนี่ยจะปรับขึ้นมา30 บาทหรือถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 8% ส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลศูนย์กลางการบริหารประเทศธุรกิจห้างร้านการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ประชากรหนาแน่นที่สุดค่าแรงตอนนี้อยู่ที่363 บาทถ้าขยับขึ้นไปเป็น400 บาทเนี่ยถ้าดูตัวเลขก็คือปรับขึ้นมา 10% แต่ถ้าเกิดไปดูจังหวัดเล็กๆอย่างจังหวัด3ชายแดนภาคใต้นะครับ ขนาดเศรษฐกิจก็จะเล็กกว่าหน่อย ตอนนี้ค่าแรงอยู่ที่330 บาทถ้าปรับเป็น400 บาทเนี่ยจะขึ้นมาถึง70 บาทถ้าเทียบอัตราส่วนกันแล้วเนี่ยปรับขึ้นมาถึง 21% ซึ่งนายจ้างใน3จังหวัดภาคใต้ก็จะรับภาระหนักกว่าเมืองอื่นๆนั่นเองครับไปฟังเสียงอาจารย์ธนวัฒน์หน่อยครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
จังหวัดภูเก็ตเองซึ่งเป็นจังหวัดที่ได้รับผลในเชิงบวกจากการท่องเที่ยวที่กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นภูเก็ตเองเนี่ยจะมีบรรยากาศที่เศรษฐกิจคึกคักแต่ภูเก็ตจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก370เป็น400นั่นคือขึ้น30 บาทเราพูดถึงจังหวัดที่มีค่าแรงต่ำสุด นะครับ330 บาทที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย คำถามที่เราจะคงจะต้องตั้งคือว่า แล้วค่าแรงขั้นต่ำควรจะขึ้นเท่าไหร่เกิน30 บาทหรือไม่ เพราะว่าเศรษฐกิจของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจังหวัดอื่นๆที่เป็นจังหวัดเกษตรคงจะไม่ได้โตเด่นเท่าภูเก็ต และอัตราเงินเฟ้อจากการที่เราดูค่าครองชีพจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่ไม่ใช่หัวเมืองหลักๆนั้นค่าครองชีพควรจะต่ำกว่า นั่นหมายความว่าถ้ามีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก330เป็น400 บาทจะปรับขึ้น70 บาท ดังนั้นสูตรในการคำนวณเนี่ยจึงเป็นกรอบที่ ดูแล้วเนี่ยภาคเอกชนจึงมองว่าค่าแรงขั้นต่ำไม่น่าจะปรับขึ้นเท่ากันทั่วประเทศ
นอกจากนี้นะครับทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเนี่ยเขาก็มีการไปสำรวจอีกหลากหลายประเด็นนะครับซึ่งหลายประเด็นในครั้งนี้เนี่ยพอสำรวจออกมาแล้วก็ย้ำว่าผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบมากกว่านะครับหากปรับขึ้นค่าแรงเท่ากันทั้งประเทศอย่างเช่นภาคการเกษตรเองที่จ้างแรงงานคนเป็นหลักเนี่ยไม่นับต้นทุนการผลิตอย่างอื่นอย่างค่าปุ๋ยค่ายาที่มันก็ราคาสูงอยู่แต่เดิมแล้วนะครับคนที่ได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำก็ต้องขึ้นเงินให้เขาไปอีกเพื่อจะหนีเส้นค่าแรงขั้นต่ำการนำเครื่องจักรเข้ามาทดแทนและก็การผลักต้นทุนค่าแรงมาที่ราคาสินค้ามันก็จะทำให้ประชาชนผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยต้องซื้อสินค้าที่แพงขึ้นนั่นเองครับ
ที่เราสำรวจมาภาคบริการส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ในบางพื้นที่คือเขาปรับขึ้นเป็น400 บาทไปแล้วนะครับการที่รัฐบาลจะมาปรับขึ้นเป็น400 บาทอีกเนี่ยสิ่งที่หลายคนมองว่าอ๋อ ธุรกิจเนี้ยไม่มีผลละก็คือเขาตามรัฐบาลละ400แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อรัฐบาลขยับขึ้นตัวเขาเองเขาก็ยังต้องขยับขึ้นเพื่อหนีอัตราส่วนของคำว่าค่าจ้างขั้นต่ำ อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นผลในลักษณะของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นและแน่นอนครับว่าที่เขาประเมินกันเนี่ยถ้าทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วธุรกิจหลายๆธุรกิจก็จะปลดคนงานแล้วก็เอาเครื่องจักรเข้ามาแทน
ราคาที่สูงขึ้นเนี่ยไอ้กำลังซื้อ มันก็จะไม่พอที่เพิ่มขึ้นเพราะไม่ใช่ประชาชนคนไทยทุกคนปรับค่าแรงขั้นต่ำแต่ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าเราบอกค่าแรงขั้นต่ำคนที่จะได้ประโยชน์เนี่ยสมมติ7ล้านคนซึ่งตัวเลขนี้เราประเมินกลมๆนะกับกำลังแรงงาน38ล้านคนเนี่ยอีก30ล้านคนต้องเจอของแพงทันที พอเจอของแพงทันทีเนี่ยค่าสาธารณูปโภคต่างๆมันทำให้การบริโภคนั้นหดตัวลง เราจะมองว่าถ้ามีการผลักราคาเต็มที่หรือเยอะเนี่ยเกินกว่า 50% เนี่ยเศรษฐกิจอาจจะ โตน้อยกว่าที่ควรจะเป็นประมาณ 0.1 ถึง 0.2% ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าค่าแรงขั้นต่ำในประเด็นนี้เนี่ยในขณะที่ถ้าเอกชนไม่พร้อมและรับภาระไม่ได้และผลักต้นทุนไม่หมดเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดภาพที่ยังไม่ได้เป็นประโยชน์โดยรวม